สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ใช้งานแอปพลิเคชัน Aurora Store นะครับซึ่งแอปพลิเคชัน Aurora Store ตัวนี้นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ช่วยดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันที่ยังไม่มีใน App Gallery นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอปพลิเคชันตัว Aurora Store เนี่ยมันจะดึง API ของ Google มาทั้งหมดเลย ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ Play Store เลยนะครับบางแอปที่ติดตั้งมาอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับถ้าแอปพลิเคชันนั้นเรียกหาบริการ Google Service นั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Aurora Store เวอร์ชันล่าสุดกันเลยนะครับ วิธีการนะครับให้เราไปที่ในส่วนตัวเบราว์เซอร์นะครับ หลังจากนั้นแตะที่ช่องค้นหาพิมพ์เข้าไป Aurora Store นะครับ AURORA แล้วก็เว้นวรรค STORE พอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยกดค้นหาเลย พอกดค้นหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกดาวน์โหลดจากในส่วนของตัวที่เขียนว่า Aurora OSS นะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเขานะครับ ให้แตะเข้าไปเลย หลังจากนั้นเลือกดาวน์โหลดนะครับ พอเลือกดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเลื่อนมานิดนึงนะฮะ มันจะมีคำว่า stable กับ night stable ก็คือตัวเวอร์ชันเสถียรนะครับ night ก็คือเป็นเวอร์ชันทดสอบ ผมแนะนำให้ใช้ด้านซ้ายเราแตะตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าแตะไปแล้วมันไม่เข้าหน้าดาวน์โหลดนะครับ แบบของผมเนี่ยฮะ ให้เราแตะที่ด้านล่าง changelog มันจะมีคำว่า here ตัวเล็กตรงนี้ แตะคำว่า here ตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งเข้าไปอีกหน้าหนึ่ง ให้เราดาวน์โหลด APK แล้วก็เลื่อนมานะครับ ด้านล่าง changelog ตรงนี้นะครับ มันจะมีเวอร์ชันบอกอยู่ ซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือ v 4.0.5 หรือว่าเวอร์ชัน4.0.5 นั่นเองนะครับ ในอนาคตอาทิตย์ข้างหน้า 2 อาทิตย์หรือเดือนข้างหน้าอาจจะเป็นเวอร์ชัน4.6 4.7 ก็แล้วแต่เลยนะครับ ก็เลือกเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับ ณ ตอนนี้คือเวอร์ชัน4.0.5 เวอร์ชันล่าสุด เราแตะแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย พอกดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จกดเปิดเลย นะฮะพอเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็กด next เลยหรือว่าถัดไปนะครับ แล้วก็กด พอเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้กดตัว accept หรือว่ายอมรับนะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ กด next ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ next อีกทีหนึ่งนะแล้วก็มันจะมีให้กดอนุญาตนะฮะก็เปิดสิทธิ์อนุญาตก่อนนะครับ ทั้ง 2 อันนะ พออนุญาตทั้ง 2 อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด finish เลยนะฮะพอมาถึงหน้านี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือกลงชื่อด้วยบัญชี Gmail หรือว่าบัญชี Google นะครับ ก็แตะที่ Google เลยเพื่อทำการล็อกอินนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลที่เรามีหรือว่า Gmail ที่เรามีเข้าไปนะครับ ผมขออนุญาตใส่อีเมลผมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมใส่บัญชี Gmail เรียบร้อยแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะนำไปสู่หน้า Aurora Store นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวลองดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันดูสักแอปหนึ่งนะครับ เช่นผมอยากได้แอปพลิเคชันในส่วนของตัวยกตัวอย่างนะครับ เป็นตัว Messenger Lite ตัวนี้นะเราก็แตะเข้าไปแล้วก็ install ได้เลย หรือว่ากดติดตั้งได้เลย รอสักครู่หนึ่งเขาจะทำการดาวน์โหลดให้เรา แล้วก็เด้ง pop up ให้เรากดติดตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งลงไปแค่นี้เองนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ นอกจากเราจะติดตั้งแอปพลิเคชัน จากที่เราเลือกค้นหาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะแตะที่แว่นขยายตรงนี้ได้ แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อแอปที่ต้องการเลย เช่น อย่างต้องการ Clubhouse SLUB แล้วก็ HOU อ่ะ Clubhouse เจอแล้วนะครับ แตะเข้าไป เราก็สามารถที่จะแตะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกด install ได้เลย แต่ตอนนี้มันมีติดตั้งอยู่ในเครื่องแล้ว มันก็เลยขึ้น Open อย่างเดียวนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะ เลื่อนหาก็ได้ หรือว่าพิมพ์ชื่อค้นหาก็ได้เพื่อความสะดวกนะครับ หรือว่าจะทำการอัปเดตแอปพลิเคชันตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อัปเดตแล้วก็ดูนะครับ มันก็จะมีแอปพลิเคชันขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย ผมแนะนำแบบนี้นะครับ ลองพยายามจำนิดหนึ่งว่าแอปพลิเคชันตัว ที่เราดาวน์โหลดมาเราโหลดจากไหนนะครับ อะไรที่โหลดจาก App Gallery ผมแนะนำนะครับ ให้รออัปเดตจากตัว App Gallery ซึ่งเป็น Store อย่างเป็นทางการของทาง HUAWEI นะครับ อะไรที่ดาวน์โหลดจากในส่วนของตัว Aurora Store ค่อยมาอัปเดตจาก Aurora Store นะครับ ต้องพยายามจำให้ได้นะว่าแอปอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไปอัปเดตผ่านเจ้าตัว Aurora Store นะครับแล้วมันมีในส่วนของตัว Google Service นะครับมันก็จะทำให้แอปนั้นใช้งานไม่ได้นะครับในบางแอปนะครับอย่างเช่น ตัวนี้มี Facebook ให้อัปเดต Facebook อัปเดตได้นะครับ ก็แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดอัปเดต แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับเขาจะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรา ครับแล้วก็กดอนุญาตติดตั้งแค่นี้เองครับ ก็เป็นการติดตั้งแอปพลิเคชันนะเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อมีแอปพลิเคชันอัปเดตก็สามารถที่จะ คลิกหรือว่าแตะไปที่ตรงอัปเดต แล้วก็เลื่อนหาแอปที่เราต้องการได้แล้วกดอัปเดตได้ ย้ำนะครับแอปไหนที่โหลดจาก App Gallery ให้รออัปเดตจาก App Gallery นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะฮะคราวนี้มีอีกหนึ่งอันที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กๆ ซึ่งเป็น CPU แบบ 32 บิต เช่น Y5P Y6P หรือว่าตัว MatePad T8 นิ้วนะครับ ตัวนั้น CPU เขาจะเป็นตัวรุ่นเล็กเป็นแบบ 32 บิต บางทีเขาจะค้นหาแอปพลิเคชันหลาย ๆ แอปไม่เจอ วิธีการแก้ปัญหานะครับ เบื้องต้นให้ทำตามนี้นะครับ ให้เราไปที่ขีด 3 ขีดมุมบนนะฮะ แล้วก็แตะไปที่ตัวรูปสัญลักษณ์คนกับแว่นตาที่เขียนว่า Spoof Manager แตะเข้าไปเลยนะครับ จากตัวนี้ค่า default มันเป็นตัว HUAWEI นะฮะ default อยู่นะฮะ ให้เราเลื่อนมาหาคำว่า Redmi 5 สำหรับรุ่นเล็กๆนะ รุ่นพวก Y7P Y7A ขึ้นไปไม่ต้องนะครับ เอาเฉพาะรุ่นพวก Y5P Y6P T8 นะครับ ตัวนั้นจะเป็น CPU ตัวเล็ก 32 บิตนะฮะเลื่อนหาตัว Redmi 5 นี่ฮะ REDMI นะฮะ แล้วก็ 5 ตัวนี้แตะเข้าไป เพราะว่าตัวนี้มันจะใช้ API แบบ 22 นะครับ ถ้าตัวใหม่ๆจะเป็น API 28 29 นะครับ มันจะถ้าเราเปลี่ยนไปตรงนี้มันจะค้นหาหลายๆแอปเจอนั่นเองนะครับ พอติ๊กไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องมากดที่ในส่วนของตัว Account ด้วยนะฮะแล้วก็กด Log out หรือออกจากระบบก่อน 1 ครั้ง แล้วก็เข้าไปใหม่นะครับ เราค่อยเข้าไปใหม่นะฮะ นะครับเมื่อเราเลือกเป็น Redmi 5 แล้วสำหรับรุ่นเล็กๆนะครับแล้วก็ล็อกเอาท์ออกแล้วเข้าไปใหม่แล้วนะครับคราวนี้เราก็ไปค้นหาดูแอปพลิเคชันที่เราต้องการอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะค้นหาหลายๆแอปเจอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วย CPU เขาเป็นแบบ 32 บิตบางแอปที่มันไม่ได้ทำมาสนับสนุนแล้วมันอาจจะหาไม่เจอจริงๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเทคนิคแล้วก็ข้อมูลดีๆมาอัปเดตกันเช่นกันนะครับบางทีเนี่ยเราสามารถ test เพิ่มเติมได้นะเข้ามาที่ Spoof Manager อย่างเช่นรุ่นของผมเป็นรุ่น Mate 40 Pro บางแอปหาไม่เจอเราอาจจะเปลี่ยนเป็นรุ่นที่เคยมี GMS อย่าง Mate 20 ก็ได้นะครับแล้วก็ลงชื่อออกจากระบบแล้วเข้าใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับใครที่หาแอปพลิเคชันไม่เจอนะฮะอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ยเปลี่ยนกลับมาเป็นตัวเดิมก่อนละกันนะครับ เหมือนเดิมครับถ้าเราเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับให้เรามาออกจากระบบนะครับแล้วก็เข้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับอันนี้ผมเข้ามาที่ตัวบัญชี Google เรียบร้อยแล้วคราวนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากมาแนะนำในส่วนของตัว Aurora Store เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับใครที่เคยใช้บัญชี Gmail นี้ซื้อแอปพลิเคชันไว้ในตัว Play Store นะครับเราสามารถที่จะไปดูแล้วก็ดาวน์โหลดมาได้ในส่วนของตัวบางแอปนะครับวิธีการจะดูแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับให้เราแตะที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับเลือกไปที่ My App and Game หลังจากนั้นมันจะมีคำว่า Purchase History หรือว่าประวัติการซื้อตรงนี้นะครับให้เราแตะเข้าไปเนี่ยอย่างบัญชีผมเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าผมซื้ออะไรไว้นะครับเราก็สามารถเลื่อนดูได้เช่นผมเคยซื้อแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้เกมตัวนี้ไว้เห็นไหมครับมันเขียนว่า150 บาทนะฮะแต่ว่าถ้าเราเคยซื้อแล้วเราไม่ต้องซื้อเราแค่แตะเข้าไปเลย พอแตะไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะทำการดาวน์โหลดและติดตั้งให้โดยที่เราไม่ต้องชำระเงินซ้ำนั่นเองนะครับสำหรับแอปไหนที่ซื้อไว้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าแอปตัวนั้นมาเรียกหาบริการ Google Service ก็อาจจะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับแต่ตัวนี้น่าจะใช้ได้เป็นเกมที่ไม่เรียกหาบริการ Google Service นะครับก็จะมีแอปอื่นๆที่ผมซื้อไว้นะครับก็สามารถที่จะแตะเข้าไปดูได้นะครับอันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับก็ใช้ได้ตามปกติทั่วไปหรืออันนี้นะครับก็สามารถแตะเข้าไป62 บาทก็แตะเข้าไปซื้อได้เลยนะครับก็กดดาวน์โหลดได้เลยไม่ต้องซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะไม่เรียกหาการชำระเงินนะฮะนี่ฮะติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ไปเปิดใช้งานได้นะฮะเสร็จเรียบร้อยลอง Open ดูเนี่ยก็ใช้งานได้เลยนะสำหรับแอปบางแอปที่ไม่เรียกหาบริการ Google Service นะครับแต่ถ้าแอปไหนเรียกหาก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นตัววิธีการที่ผมมาอัปเดตให้กับเพื่อนสมาชิกได้ทราบกันนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Aurora Store เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับแล้ววิธีการดาวน์โหลดติดตั้งนะครับต้องการแอปอะไรก็ทำการค้นหาติดตั้งได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับสำหรับใครที่คิดว่าดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ